ที่ 5.7 เลยนะครับ แบบฝึกหัดที่ 5.7 นะ ก็จะจำลองเป็นห้างสรรพสินค้าที่ 1 โดยร้านค้านะครับได้ประกาศลดราคาสินค้า 15% ถึง 30% ของราคาที่ติดไว้ก็เหมือนที่เราไปห้างในช่วง สิ้นปีช่วงปีใหม่ก็จะมีการลดราคาสินค้าไว้นะครับ โดยในภาพนะก็จะมีกีตาร์ลดราคา 30% โดยราคาเดิมอยู่ที่ 2,800 บาท โน้ตบุ๊กลดราคา 15% โดยราคาเดิมอยู่ที่ 25,520 บาท และเครื่องคิดเลขลดราคา 20% โดยราคาเดิม 390 บาทเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเขาบอกว่าให้ใช้ข้อมูลจากรูป 3 ภาพนี้นะคือทั้งกีตาร์โน้ตบุ๊กแล้วก็เครื่องคิดเลขเนี่ยว่า ให้หาอะไรนะครับ เราไปดูอันแรกเลยมาข้อ 1 เขาบอกว่า ร้านค้าลดราคาเครื่องคิดเลข 20% นะครับ ร้านค้าลดราคาเครื่องคิดเลขไปกี่บาท เราต้องดูก่อนว่าไอ้ที่บอกว่าลด 20% เนี่ยเป็นเงินกี่บาท390 นี่คือราคาเดิมนะครับ ยังไม่ได้ลดนะลูก เราต้องไปคิดก่อนว่าลด 20% เป็นเงินเท่าไหร่ วิธีคิดไม่ยากนะครับ แปลงก่อนเราไม่จำเป็นต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์เราเรียนมาทั้ง2วิธีเนาะ ก็คือวิธีทั้งเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเป็นเศษส่วนแล้วก็คูณจำนวนเงินนั่นเลย หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์แต่ครูว่าวิธีที่เทียบบัญญัติไตรยางศ์จะค่อนข้างยากเนาะ เพราะมีขั้นตอนที่ซับซ้อน ครูก็จะนำเสนอวิธีที่เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะครับเป็นเศษส่วนเลยดูนะครับลดราคาเครื่องคิดเลข 20% นะครับหนูก็เปลี่ยน 20% เป็น 20 ส่วนอะไรลูก ถ้าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะครับครูบอกแล้วว่าเทียบให้ตัวส่วนเป็น1อะไรลูก ตัวส่วนเป็น100มาเปลี่ยนกันเลย 20% ก็จะได้เป็น 20 ส่วน 100 นะครับ ดูนะ เป็น 20 นะครับ ส่วน 100คูณราคาเครื่องคิดเลขเลยลูก ราคาเครื่องคิดเลข 390 บาท ดูนะ อันไหนตัดได้ให้เราตัดนะครับ0ตัด0 0ตัด0เรียบร้อย เหลือเป็น2คูณ39 2คูณ39 39คูณ2เป็นเท่าไหร่ครับดูนะครับ9คูณ2เป็น18ใส่8ทด1 3คูณ2เป็น6ทด1เป็น7ได้เป็นทั้งหมด78 บาทแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ราคาขายนะครับ แต่เป็นราคาที่ได้ลดอันนี้คือราคาที่ลดจากราคาเต็มลดไป78 บาทนะครับ แต่เขาถามว่าร้านค้าลดราคาเครื่องคิดเลขกี่บาท ก็ตอบว่านะครับ ตอบนะครับร้านค้าลดราคาเครื่องคิดเลขไป78 บาท นี่คือราคาที่เขาลดเท่านั้นนะครับ ร้านค้านะครับลดราคาเครื่องคิดเลขนะครับ ลดราคาเครื่องคิดเลขนะครับ78 บาทเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว ไปดูข้อที่ 2 ต่อนะครับ ร้านค้าลดราคากีตาร์ 30% ผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินกี่บาทดูโจทย์ข้อนี้นะครับ ดูที่ คำถามโจทย์ถามหาอะไรโจทย์ถามหาว่าผู้ซื้อต้องจ่ายเงินแสดงว่าต้องหาราคาที่ลดแล้วราคาที่ลดแล้วว่าเหลือกี่บาทนะครับที่เราต้องไปชำระเงินหลังจากลดแล้วเริ่มต้นเราหาก่อนที่จะรู้ว่าเราต้องจ่ายตังเงินกี่บาทในการซื้อกีตาร์เนี่ยหนูต้องรู้ก่อนว่าไอ้การลดราคากีตาร์ 30% เนี่ยมันลดให้เรากี่บาท วิธีการเหมือนเดิมครับเปลี่ยน 30% เป็นเศษส่วนลูก 30% ก็เป็น30ส่วน100นะครับดูนะครับคูณกับราคากีตาร์คือ 2,800 นี่นะ อันไหนตัดได้ให้เราตัดเลยครับ0ตัด0 0ตัด0เรียบร้อยข้างบนเหลือเป็น30นะครับคูณ28วิธีการคูณนะครับถ้าลงท้ายเลขที่ลงท้ายด้วย0ถอด0ออกก่อนลูกหนูเอาไปเอา28คูณ3ก่อนเลยนะครับ28คูณ3 8 3 8 3 24ใส่4ทด2 3 2 6ทด2เป็น8เป็น84นะครับ ดูเขียนติดกันนะเท่ากับ84นะครับและหนูเติม0ที่ถอดเป็น1ตัวเป็น840บาท840นี้ไม่ใช่คำตอบนะครับเป็นราคาที่ลดราคาที่ได้ลดก็คือได้ลดจาก840บาทแต่เวลาจ่ายเงินหนูต้องเอาราคาที่ลดเนี่ยไปลบกับราคาเต็ม เวลาจ่ายเงินนะครับก็คือเอาราคาเต็มตั้งนะ เอา 2,800 ตั้งนะครับราคาเต็มตั้งและลบกับราคาที่เราได้ลดนะครับเราได้ลดราคา840บาทหนูก็ลบออกไปนี่นะ 2,800 ลบ840นะครับไปตั้งลบเลยลูกดูนะครับ 2,800 นะครับลบกับ840นะครับ0ลบ0เป็น0 0ลบ4ไม่ได้ยืมตัวหน้ามาครับยืมมาเลย8เหลือ7ยืมมาทีละ10นะครับ10ลบ4เหลือ6นะครับ7ลบ8ไม่ได้ยืมตัวหน้า2เป็น1ยืมมาที10กลายเป็น17 17ลบ8เท่าไหร่ครับ17ลบ8ได้เป็น9นะครับแล้วก็ดึง1ลงมาได้เป็น 1,960 บาทนะครับเรียบร้อยแสดงว่าตอบได้แล้วว่าผู้ซื้อเนี่ยจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดนะครับ 1,960 บาทนั่นเองนะครับ ผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินนะครับ 1,960 บาทเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับต่อไปข้อ3นะครับ ร้านค้าลดราคาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก 15% ร้านค้าขายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกี่บาทร้านค้าเนี่ยลดราคาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ย 15% ร้านค้าต้องขายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกี่บาท ดูก่อนเหมือนเดิมนะครับคิดเหมือนข้อกีตาร์เมื่อกี้นี้เลยก็คือเราต้องดูก่อนว่าไอ้ลดราคาโน้ตบุ๊ก 15% เนี่ยมันลดเป็นเงินกี่บาทล่ะเราถึงจะเอาไปลบกับราคาขายได้ว่าตอนนี้เขาลดให้แล้วราคาขายเหลือเท่าไหร่นะครับวิธีการคิดนะครับตั้งเลยลูก 15% ก็เป็น15ส่วน100นะครับคูณกับราคาโน้ตบุ๊กก็คือ 25,520 นะครับอันไหนตัดได้ให้เราตัดนะลูกดู 0ตัดได้0ตัดได้นะครับ15กับ10นะครับใช้ไม่5ได้ลูก5 3 15 5 2 10และ2ตัด 2,552 ได้กี่ครั้งลองตั้งสิ 2,552 หาร2นะครับ2 1 2ลบกันเหลือ0ดึง5ลงมา2 2 4นะครับ5ลบ4เหลือ1ดึง5ลงมา2 7 14 15ลบ14 5ลบ4เหลือ1ดึง2ลงมา2 6 12เรียบร้อยครับครูเปาคิดแล้วหารแล้วถ้าตัดหนูจะตัด2 1 2 2ตัด 2,552 ได้เป็น 1,276 ครั้งนะครับเรียบร้อยครูเปาลบกระดาษทดออกนะโอเคพอได้ตรงนี้แล้วนะครับหนูก็เอาเลขมาคูณกันครับเหลือข้างบนเหลือเลข3คูณกับเลข 1,276 นะครับได้เท่ากับเท่าไหร่คูณเลยลูกไม่รอช้า3 6 18ใส่8ทด1 7 3 21ทด1 22ใส่2ทด2นะครับ3 2 6ทด2เป็น8ครับ3 1 3ได้เป็น 3,828 นะครับเรียบร้อยแล้วนี่นะบาทนี่นะครับอันนี้ไม่ใช่ราคาโน้ตบุ๊กนะลูกแต่อันนี้คือราคาที่ได้ลดเดี๋ยวนะลบผิดอันนี้คือราคาที่ได้ลดนะครับลดราคาถ้าเราอยากรู้ราคาโน้ตบุ๊กตอนนี้ที่ได้ลดราคาแล้วหนูก็ตั้งเลยโน้ตบุ๊กเท่าไหร่ครับโน้ตบุ๊ก2,500 2ขออภัยครับ 25,520 นะลูกลบกับราคาที่ได้ลดคือ 3,828 นะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับเท่ากับตั้งเลย 25520 นะครับลบกับ 3828 นั่นเองปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูซิได้เท่าไหร่0ลบ8ได้ไหมครับ0ลบ8 0ลบ8นะครับอันนี้มันจะลบมันลบไม่ได้เนาะต้องยืมตัวหน้า2เลยเหลือ1อันนี้เป็น10 10ลบ8เหลือเป็น2นะลูก10ลบ8เหลือเป็น2 1ลบ2ไม่ได้ยืม5 5นี้เป็น4เป็น11นะครับ11ลบ2เหลือ9นะครับ4ลบ8ได้ไหมครับ4ลบ8 4ลบ8ลบไม่ได้ยืมอีก5ถูกยืมเหลือ4อันนี้กลายเป็น14ยืมทีได้มาทีละ10นะลูก14ลบ8เหลือเป็น6นะครับ4ลบ3เหลือเป็น1แล้วก็ดึง2ลงมาแสดงว่าได้เป็น 21,692 นี่คือราคาขายที่ได้ลดราคาแล้วเราก็จะตอบเขาว่าร้านค้านี่นะครับตอบว่าร้านค้าขายคอมพิวเตอร์ร้านค้าขายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับราคานะครับอันนี้ได้ลดแล้วเนาะราคาก็คือลอกมาเลย 21,692 บาทเรียบร้อยครับโอเคนะครับผ่านไปข้อ4นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะคือเมื่อกี้เนี่ยข้อ1 2 3เนี่ยใช้ภาพที่เขาให้มาแต่ข้อ4นี่คือใช้โจทย์นี้เลยไม่เกี่ยวกับรูปภาพเมื่อกี้นี้แล้วนะโอเคข้อ4นะครับร้านค้านะครับติดราคารองเท้าคู่1ไว้ 1,750 บาทลดราคา 8% ถ้านบซื้อรองเท้าคู่นี้นบต้องจ่ายเงินเท่าใดเหมือนเดิมครับเราต้องตีประโยคให้ได้ว่าลดราคา 8% เนี่ยเป็นเงินทั้งหมดกี่บาท 8% คือ8ส่วน100นะครับคูณกับ 1,750 นะลูกตัดครับ0ตัด0นะครับแม่2ได้เนาะ2 2 4 8 2 50แม่5ตัด175ได้ไหม5 35ลบกัน7ลบ5เหลือ2 1 5ลงมา5 5 25 5 1 5 5ตัด175ได้35ครั้งนะครับ เรียบร้อย เหลือหนูก็เหลือเป็นเท่าไหร่ครับข้างบนก็จะเหลือเป็น 4คูณ35หนูก็จับคูณกันเลยลูก35คูณ4 5 4 20ใส่0ทด2 4 32ทด2เป็น14นะครับได้เป็น140นะครับ140 บาทนี่คือราคาที่ได้ลดนะครับราคาที่เขาลดให้ไม่ใช่ราคาขายนะถ้าขาย140 บาทนี่ขายรองเท้าขาดทุนแน่นอนย่อยยับนะลูกอันนี้คือราคาลดถ้าราคาของรองเท้าที่หนูต้องจ่ายเงินที่คนที่ชื่อนบเนี่ยต้องจ่ายเงินก็หนูก็เอาราคาเต็มตั้งนะครับ ดูนะ เอา 1,750 ตั้งนะครับลบกับราคาที่เขาได้ลดก็คือ140 บาทนะครับเท่ากับเท่าไหร่ลองดูซิ1750นะครับลบ140นะครับ0ลบ0ได้0 5ลบ4ได้1นะลูก7ลบ1เหลือ6นะครับแล้วก็ดึง1ลงมาในราคา 1,610 บาทนี่คือราคาที่ เขาขายได้เขาลดอันนี้คือราคาที่เขาลดให้เราแล้วดูนะครับหนูก็จะตอบตอนท้ายว่านบต้องจ่ายเงินนะครับสรุปนิดนึงนะนบต้องจ่ายเงิน 1,610 บาทเรียบร้อยครับเสร็จแล้วโอเค ข้อ5ครับ โต๊ะรับแขกชุดหนึ่งราคา 14,900 บาทร้านค้าประกาศลดราคาร้อยละ30ร้านค้าจะขายโต๊ะรับแขกชุดนี้ราคาเท่าใด เราต้องรู้ให้อันนี้ก็ต้องรู้ให้ได้ว่าลดราคาร้อยละ30เนี่ยลดให้กี่บาทนะครับเหมือนเดิมวิธีคิดนะครับ แปลงร้อยละ30นะลูกเป็น30ส่วน100นะครับคูณกับราคาที่ให้มาคือ 10,000 ราคาเดิมคือ 14,900 นะครับอันไหนตัดได้ให้เราตัดเลยดูนะครับ ตัด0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 เรียบร้อยนะครับข้างบนเหลือเป็น30นะครับคูณกับ149นะครับหนูก็ไปตั้งคูณเลยลูกถอด0ออกก่อนเลยครูเปาทดตรงนี้นะ149เอาแค่3มาถอด0ไว้ก่อน3 9 27ใส่7ทด2 3 4 12ทด2เป็น14ใส่4ทด1 3 1 3ทด1 3 1 3ทด1เป็น4นะครับเรียบร้อยได้เป็น447นะครับแต่อย่าลืมเติม0นะลูกปึ๊บเรียบร้อย โอเคนะครับได้เป็น 4,470 นะครับอันนี้คือราคาที่ยังไม่ได้ลดนะลูกเดี๋ยวเราไปดูซิว่า อันนี้คือราคาครูเปาพูดผิดขออภัยอันนี้คือราคาที่ได้ลดราคา 4,470 แต่เราไม่รู้ว่าเราต้องขายตัวนี้เท่าไหร่เพราะหนูต้องเอาราคาที่ได้ลดเนี่ยลดราคาเนี่ยไปลบกับราคาเต็มนะลูก นี่นะหนูก็เอาโตราคาเต็มก็คือ 14,900 ตั้ง นะครับลบกับราคาที่ได้ลดราคาเมื่อกี้นี้ก็คือ 4,470 เท่ากับตั้งเลยครับ 4470 ลบนะครับ0ลบ0ได้0ครับ0ลบ7ไม่ได้ยืม9เหลือ8ได้เป็น10 10ลบ7เหลือ3นะครับ8ลบ4ได้4 4ลบ4ได้0แล้วก็1นะครับได้เป็น 10,000 นะครับ 10,430 ลูกเรียบร้อยนะครับอันนี้คือราคาที่พร้อมขายแล้วลดราคาให้แล้วนะครับเหลือเป็นโต๊ะรับแขกชุดนี้นะครับเหลือแล้วเป็น 10,430 บาทนะครับหน่วยเป็นบาทนะครับหนูก็ตอบเขาเลยลูก ตอบนะครับ ร้านค้านะครับร้านค้า จะขายโต๊ะรับแขกชุดนี้ เท่าไหร่ครับลูก 10,430 บาทนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคนะครับต่อไปข้อ6ลูกข้อ6นะครับร้านค้าติดราคาขายจักรยานคันหนึ่งไว้ 6,480 บาทแต่ลดราคาให้ผู้ซื้อ 25% ผู้ที่ซื้อจักรยานคันนี้ต้องจ่ายเงินเท่าใดเหมือนเดิมครับคิดเหมือนเดิมเลยลดราคาให้ 25% ก็แปลงเป็น 25 ส่วน 100 และหนูก็คูณกับราคาขายของเขาก็คือ 6,480 นี่ อันไหนตัดได้ให้เราตัดนะครับ0ตัด0ได้ลูกแม่5ได้เนาะ5 5 25 5 2 10นะครับ แล้วก็แม่2ตัดได้2 1 2 2ตัด648ได้เท่าไหร่ครับ2 3 6 2 2 4แล้วก็2 4 8ตัดไปเรียงตัวได้เลยอันนี้ได้เป็น324นะครับ หนูก็จะได้เป็น5นะครับคูณกับ324เป็นเท่าไหร่เราก็ไปตั้งในกระดาษทด นี่นะครับ ครูปอลองตั้งคูณ5 5 4 20ใส่0ทด2ครับ5 2 10เป็นทด2เป็น12ใส่2ทด1 5 3 15ทด1เป็น16นะลูกได้เป็น1620นะครับ1620นะครับ1620เรียบร้อยนะครับตรงนี้อันนี้คือราคาที่ได้ลดราคานะครับเราอยากรู้ว่าจักรยานคันนี้ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับเราก็เอาราคาเต็มตั้งนะครับเอาราคาเต็มตั้งคือ 6,480 ลบราคาที่เขาลดให้ก็คือ 1,620 นะครับ ลองลบนะครับ ทดนิดนึงตรงไหนดีเดี๋ยวทดตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ6480นะครับลบกับ1620นะครับดูนะครับลบปึ๊บปึ๊บ0ลบ0ได้0ครับ8ลบ2เหลือ6ครับ4ลบ6ไม่ได้ยืมตัวหน้าลูก6ถูกยืมเหลือ5อันนี้ได้มาทีละ10เดิมมีอยู่4ได้มาอีก10ก็กลายเป็น14นะครับ14ลบ6นะครับก็จะเหลือเป็น8นะลูก5ลบ1ก็เหลือเป็น4จะได้เป็น4,860นี่นะครับเรียบร้อย รู้แล้วว่าจักรยานคันนี้น่ะผู้ซื้อเนี่ยหลังจากที่ได้ลดราคาเนี่ยเขาต้องจ่ายเงิน 4,860 บาทนั่นเองเราก็สรุปตอบให้เขานิดนึงครับลูกว่า ผู้ซื้อจักรยานต้องจ่ายเงินนะครับ ผู้ซื้อจักรยานนะครับ ต้องจ่ายเงินนะครับ 4,000 นะครับ 860 บาทเรียบร้อยครับโอเค สำหรับแบบฝึกหัด 5.8 นะครับชมได้รับชมได้ในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับ